อันนี้คือท่าเทียบเรือ ท่าเทียบเรือการท่องเที่ยวนะคะ อยู่นครพนม อันนี้ด่านศุลกากรนครพนมนะคะ คนที่จะข้ามทางเรือก็จะมาขึ้นทางนี้ มาทำบัตรผ่านแดนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรวจคนเข้าเมืองนครพนม หลังจากที่ตรวจหนังสือผ่านแดนแล้วก็ ก็จะพากันเดินออกมาตรงนี้ นะคะ ลงบันได เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ อันนี้ก็เดินทางข้ามประเทศโดยการนั่งเรือนะคะ จะบ่ได้ข้ามสะพาน ถ้าข้ามสะพานต้องไปอีกด้าน นี่ค่ะ กับพี่น้องเพิ่นจะกลับบ้านทางสปปลาวนะคะ นะคะ ฝั่งลาวก็มองเห็นบ่ไกลนะคะ ไม่ไกล เพราะว่าน้ำโขงช่วงนี้บ่บ่ได้กว้างคือมุกดาหาร จุดทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะคะเขามาทำหนังสือผ่านแดนกันอยู่ตรงนี้ ลงบันไดมาเพื่อที่จะไปนั่งเรือ นะคะ อันนั้นเดินลงไปหันกลับไปไปขามโปะตรงนั้นอาจจะไปซื้ออ่าตั๋วเรือนะคะ น่าจะขายตั๋วเรือ นะคะ พี่น้องเขากำลังขึ้นเรือ เห็นไหมคะ เรือน่าจะออกหลายรอบมือหนึ่งหลายรอบ แต่เขาบอก <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะนั่งล่องประสบการณ์นั่งเรือข้ามไปเบิ่ง แต่นี่ก็เขาบอกว่าข้ามไปแล้วมันบ่ได้มีหยัง เพราะว่ามันต้องนั่งรถเข้าไปตะในในเมืองอีก ไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกไกล ขึ้นไปนี่ก็แค่ตลาดนะคะ ภูเขาอยู่ทางสปปลาวงามเด้อค่ะ แต่ว่าทิวเขาน่ะ มันจะเป็นทิวยาวมาเลยนะคะ มีนะ ทิวเขายาวมาเลย อันนั้นอาจจะเป็นเรือเรือเรือสำราญร้านอาหารประมาณนั้น อันนั้นก็พญานาคนาคนะคะลานพญานาค นี่ค่ะ พี่น้องเฮาก็ขึ้นเรือรอเลย จักหน่อยก็ได้เวลาเรือออก นั่นเรือลำนั่นน่ะกำลังกลับมาจากลาวค่ะ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะ ถ้าแบบสะดวกสบายบางคนก็จะบ่ไปจะบ่ไปข้ามสะพาน อ่าข้ามสะพานก็คือเอารถข้าม แต่ว่าบางคนก็อ่า อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็คือนั่งเรือค่ะ นั่งเรือ นะคะ เรือลำนั้นกำลังกลับมาจากลาวค่ะ อันนี้เป็นเรือของประเทศไทยนะคะ แต่มาจากฝั่งลาว เพราะติดธงชาติไทย มาจากฝั่งลาวเพราะว่าเพิ่นไปส่งพี่น้อง อ่าทางสปปลาว แล้วก็ตีเรือเปล่ากลับมานะคะ เรือลำนี้กลับมา เรือลำนี้ก็จะจะออกค่ะ เรือลำนี้ก็จะออกเพราะว่าพี่น้องเขา เต็มเรือล่ะ ก็จะ ออกจากท่าเทียบเรือ เรือลำนี้ก็จะกลับมาจากลาวก็จะเข้ามาจอดที่ท่าเทียบเรือ รอผู้โดยสารในรอบต่อไปค่ะ นะคะ เรือลำนั้นก็ติดเครื่องแล้วค่ะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เป็นเป็นพี่น้องฝั่งนั่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาซื้อของใส่ของหยัง นะคะ เรือลำนี้ก็กำลังออกจากท่าเทียบเรือแล้วเพื่อที่จะให้เรืออีกลำเข้ามาจอดเทียบ จะมีเรือวิ่งอยู่ตลอดค่ะ นะคะ นะคะไปแล้ว ออกจากท่าเทียบเรือเพื่อที่จะให้ลำนี้เข้ามาเทียบ ไปแล้วค่ะ ผู้โดยสารก็บ่เต็มแต่ถึงรอบออกเพิ่นก็ออกค่ะ เพราะว่าจะให้เรืออีกลำเขามาเทียบ ก็จะไปขึ้นฝั่งสปปลาวพู้นแหล้วบาดนี้ มื้อหน้าต้องมาลองเปิดประสบการณ์นั่งเรือข้ามฟากมั่งค่ะ เพราะว่าอันเคยแต่อันขับรถข้าม อยู่สะพาน ไปแล้วค่ะ สปปลาวค่ะ บ่ไกลค่ะ ช่วงช่วงนี้น้ำโขงจะบ่กว้างส่ำมุกดาหาร นั่งเรือก็บ่เป็นตาอันย้านปานใด เพราะเรือก็ลำใหญ่พอสมควรอยู่ ค่ะ ไปเลยไปส่งพี่น้องเฮาทางสปปลาวแล้ว ริมโขงนครพนมจะสวยงามมากเลยค่ะ ก็มองไปก็จะเห็นพญาลานพญานาคค่ะ นี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดทางริมโขงทางยาง สวยงามมาก นะอันนี้ก็พี่น้องเข้ามาจากสปป มาเรือรอบเมื่อกี้นี่ค่ะ หอบลูก ถือกระตา ขึ้นมาด่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ อันนี้ก็กำลังลงไป ลงกำลังลงไปก็มีไปซื้อตั๋วเรือท่า เรือลำนั้นก็ไปหอดไกลละ บรรยากาศริมโขงนครพนมยามมื้อแลงก็สวยงามค่ะ ไปแล้ว ถึงสปปลาวไม่รอแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ